ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถนวมินทร์ปิ่นสยาม ขอกราบองค์ทระราชันขวัญพระนาม ทั่วเขตคามศิละพร้อมน้อมภักดี ลุถึงวัน5 ธันวา คลาคลำลบ ขอน้อมนบบาทบงพระธงศรี ขอเทิดไทยทำลงรัก วงจักรี แด่ภูมิ ล้นเกล้าของชาวไทย ครบ 86 พระพรรษามหาราช ทะประกาศครองธรรมนำสุขใส เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงดวงใจ จะหาใครในล่าเกินบารมี เหล่าปวงข้าใต้ฝ่าพระบาท ทั่วทุกหน แทนปวงชนปากพนังตั้งเกสี น้อมถวายพระพรชัย ใต้ฝ่าธุลี พระชนมั่นพันหมื่นปีนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายพิเชษฐ์ กล้าสุคน นายกเทศมนตรีเมืองปากพนัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานเทศบาล ลูกจ้าง เทศบาลเมืองปากพนัง และเหล่าสมาชิกประสบนิกรชาวอำเภอปากพนัง